เขาไม่ได้ต่อสู้คนเดียวหรอกนะเพราะพวกเราเองก็จะต่อสู้เคียงข้างเขาเหมือนกัน ใช่แล้วล่ะฉันด้วย แค่ผู้หญิงสองคนก้าวมาเป็นศัตรูกับพวกเรางั้นเหรอฆ่ามันซะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะดูแลพวกเธอให้อย่างดีเลย แกไม่ควรที่จะดูถูกคู่ต่อสู้นะ อาวุธเลเวล3งั้นเหรอ โชคร้ายหน่อยนะที่มันไม่มีผลอะไรกับข้า เอ๊ะ แต่ยังไงซะมันก็เป็นอาวุธที่ไม่เร็วถ้าอย่างนั้นแล้วก็หลังจากที่ฉันฆ่าเธอแล้วฉันจะเอามันมาเป็นของฉัน เหมียวชูไอ้เจ้าหมอนี่มันอันตรายมากเพราะงั้นรีบไปหาที่ปลอดภัยซะในขณะที่ฉันกำลังหยุดเจ้าหมอนี่ คิดจะไปไหนกันงั้นเหรอ สายไปแล้วล่ะตายซะ เอ๊ะ อ่ะ เฮ้เฮ้นี่แกคงลืมไปแล้วงั้นสินะว่าฉันยังอยู่ตรงนี้นะ บอส หยางฟ่าน ตอนนี้แหละรับนี่ไปซะ เอ๊ะไอ้เจ้าหมอนี่ความสามารถในการต่อสู้ของมันแข็งแกร่งและทรงพลังมากฉันไม่คิดเลยนะว่ามันจะสามารถรับกำปั้นของฉันได้ถึง2 ครั้งนะ พอได้แล้วล่ะนายนะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของมัน แกนะมีความสามารถนะแต่โชคร้ายจริงๆที่แกจะต้องมาจบอยู่ที่นี่ ช่างเป็นเรื่องที่น่าสงสารจริงๆที่คู่ต่อสู้ของแกคือฉันคนนี้ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตแกเพราะงั้นตายซะเถอะ อย่างที่คิดเอาไว้เลยไอ้เจ้าหมอนี่มันแข็งแกร่งเท่ากับชีวิตที่แล้วของมันเลย ดูเหมือนว่าการจะจัดการกับไอ้เจ้าเด็กนี่มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วงั้นสินะ ไอ้เจ้านี่มันแข็งแกร่งจริงๆไม่ใช่แค่สามารถบล็อกการโจมตีของฉันได้เท่านั้นแต่มันยังสามารถทำให้แขนของฉันได้รับบาดเจ็บอีกด้วย และอีกอย่างเจ้าดาบนั่นดูเหมือนว่ามันจะแข็งแกร่งมากเพราะงั้นฉันไม่สามารถรับรองได้เลยว่าชัยชนะมันจะเป็นของใคร เจ้าเสี่ยวโอนะจริงๆแล้วสามารถเรียกว่าอัจฉริยะเลยก็ได้นะเพราะมันเป็นถึงหัวหน้าขององค์กรสาขาที่มีชื่อท็อป10เพราะงั้นมันไม่ง่ายเลยที่จะมาถึงจุดนี้ได้ และอีกอย่างเมื่อกี้นี้ฉันก็แทบที่จะไม่สามารถปกป้องการโจมตีจากมันได้แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันยังอ่อนแอเกินไปสำหรับการสู้กับมันงั้นสินะ ถ้าฉันต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งทางกายภาพได้แล้วก็ ฉันต้องรีบ up level จนถึงเลเวล3ให้ได้เร็วที่สุด ตอนนี้ถ้าพวกเราทุกคนออกมาต่อสู้กับมัน แน่นอนว่าพวกเราจะเสียเปรียบแน่ เพราะงั้นสิ่งที่ฉันทำได้ตอนนี้คือการถ่วงเวลาเอาไว้ หยางฟ่าน นายโอเคไหม แล้วตอนนี้พวกเราควรทำยังไงกันดีล่ะ ดูเหมือนว่าไอ้เจ้าพวกนั้นมันจะแข็งแกร่งมากซะด้วยสิ ใช่แล้วล่ะ ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้พวกมันเอาตัวฉันไปแน่ ถึงแม้ว่าฉันจะตายก็ตาม หยางฟ่าน พวกเธอสองคนเงียบก่อน วันนี้จะไม่มีใครตายทั้งนั้นหรอกโอเคไหม เอ๊ะ เอ๊ะ healer งั้นเหรอ นี่เธอเป็น healer งั้นเหรอ และเป็น healer ที่หายากด้วย ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ใช่ healer ทั่วไปงั้นสินะ บอสครับ ฐานทัพของพวกเราก็ขาด healer อยู่พอดีเลย เพราะงั้นถ้าพวกเราสามารถจับตัวเธอกลับไปได้แล้วเราก็องค์กรจะต้องให้รางวัลเราอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นเราก็บอสจะต้องได้รางวัลแน่ถ้าพวกเราสามารถจับตัวเธอกลับไปได้ มาสิ มากับฉัน healer เอ๊ะ ไม่นะไอ้เจ้าหมอนี่มันเร็วเกินไปแล้ว เฮ้แล้วแกคิดว่าแกจะสามารถเอาตัวลูกทีมของฉันไปได้ง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ อะอย่าขยับ ถ้าแกยังพอมีสมองอยู่แล้วเราก็หมอบลงไปซะ นี่มันอะไรกัน นี่เจ้าเด็กนี่ มันสามารถที่จะหยุดการโจมตีของฉันได้งั้นเหรอ นี่มันเป็นไปไม่ได้ มันเห็นได้ชัดเลย ว่าฉันแข็งแกร่งกว่ามันเหรอ ฉันจะนับ1 ถึง 10ถ้าพวกแกยังไม่ออกไปจากที่นี่แล้วเราก็ ฉันจะฆ่าไอ้เจ้านี่ 10ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ทำไมไม่ให้ฉันนับช่วยแกล่ะ 1